ครับ
หน้าบ้านบรรหาร
โอ้ครับ ครับนี่คือถนนจรัญสนิทวงศ์ทั้งสายเลยนะครับ
บ้านศิลปอาชา
สายมือนี่ครับ บ้านใครครับมหาครับ
บ้านบรรหารศิลปอาชา
ครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับบ้านท่าน
คนเด่นคนดัง
พระท่าน
บรรหาร
บรรหารศิลปอาชาครับ ก็ท่วมเหมือนกันครับท่วมกันทั่วหน้า นะครับ ก็ประชาชนสองฝากฝั่งข้างทางนะครับใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก
ตอนเย็นน้ำจะลึก
เมื่อเย็นที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ถึงเอวอ่ะ
ไปฝั่งนี้ใช่ไหม
จะไปยันกระทรวงมหาดไทยเลยค่ะเพราะจะไปตรงนั้นพอดี
เราไม่ได้ไปกันจังหวัด
ไม่ถ้า
อันนี้เราจะไปทางไหนครับ
แยกบางพลัดก็ได้ไม่เป็นไรแยกบางพลัด
อ๋อลงบางพลัดก็ได้
แต่ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีรถเมล์
ค่ะเดี๋ยวไปขึ้น2-3ก็ได้
ครับ อันนี้คุณพี่แกก็ ลำบากครับก็ แกก็ขอขึ้นรถเรามาจาก ในซอยเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีครับ โหถ้าเดินมานะลำบากมากเลยครับน้ำก็เริ่มเน่าเหม็น
น้ำมันลอยเยอะ
ครับ น้ำมันเน่าเหม็นเนี่ยครับ ทุกคนข้างทางแต่ละ ท่านนะครับ ลำบากมากการใช้ชีวิตแต่ละวัน จะกินจะอยู่ จอดทำไม ครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเราที่
ไปไหม
น้ำท่วมสูงแล้วก็
ไปนี่แหละครับ น่าจะถึงสังเฮีย เดี๋ยว
และคุณพี่ก็จะขอขึ้นไปด้วยนะครับ ก็รถท่าน
มาแล้วครับ
รัฐมนตรีก็ไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตามคุณไป